เนื้อหาในนิยายชุดนี้สร้างจาก Gemini เรียบเรียงและพากย์เสียงโดย NYX Studio โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินในระหว่างเดินทาง พักผ่อน หรือใช้รับฟังกล่อมนอน ผีถ้วยแก้ว อี พี สอง ตอนที่สอง ผีตายโหงไม่ยอมไป วันจันทร์มาถึงเร็วกว่าที่คิด ความตื่นเต้นของการเล่นผีถ้วยแก้วครั้งที่สองปกคลุมจิตใจของเต้และเฟิร์ส แต่สำหรับปอแล้ว มันคือความรู้สึกกังวลที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เช้าเขารู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่ง จับจ้องอยู่ตลอดเวลา และเสียงกระซิบแผ่วๆ ที่ไม่มีใครได้ยิน นอกจากเขา ดังวนเวียนอยู่ในหู ทว่าด้วยความเป็นคนที่ไม่กล้าขัดเพื่อน ปอก็จำต้องตามน้ำไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ หลังเลิกเรียน พวกเขาสามคนลอบเข้ามายังห้องชมรมดนตรีร้างอีกครั้ง คราวนี้บรรยากาศดูจะทึบและเย็นเยือกกว่าเดิมมาก แม้จะเป็นช่วงบ่ายแก่ๆ แต่แสงแดดที่เคยสอดส่องเข้ามาเมื่อวันศุกร์กลับหายไป เหลือเพียงความมืดสลัวที่ปกคลุมทุกซอกทุกมุมของห้อง กลิ่นอับชื้นและฝุ่นคละคลุ้งยิ่งกว่าเดิม และที่สำคัญคือ มีกลิ่นบางอย่างที่คล้ายกลิ่นเหม็นอับของคาวเลือดจางๆ ลอยมาแตะจมูก นี่เต้ แกได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหม ปอถามเสียงแผ่ว เต้สูดหายใจเข้าปอด ก็กลิ่นฝุ่นกับกลิ่นเก่าๆของห้องชมรมไง เฟิร์สมองไปรอบๆ ฉันว่ามันเย็นกว่าเดิมนะ แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก เต้จัดการเตรียมอุปกรณ์เหมือนเดิม คราวนี้เขากลับรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เขาจุดธูปสามดอกและเทียนไขอีกสองเล่ม แสงเทียนที่ริบหรี่ให้ความรู้สึกวังเวงมากกว่าจะให้ความอบอุ่น เอาละทุกคนพร้อมนะ เต้ถามด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น ทั้งสามคนวางนิ้วชี้บนก้นถ้วยชาอีกครั้ง ความตื่นเต้นเป็นความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง โดยเฉพาะปอที่รู้สึกหนาวสะท้านไปถึงกระดูก เต้เริ่มท่องคาถาอัญเชิญวิญญาณอีกครั้ง เสียงของเขาหนักแน่นขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย มะอะอุสุนะโมโลโหตุสัมผัสสะสู่กายา จงมาปรากฏให้เราเห็น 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 คราวนี้ถ้วยชาไม่จำเป็นต้องรอ มันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและรุนแรงกว่าครั้งก่อน ราวกับมีแรงมหาศาลผลักมันไป สอเสือวอแหวนสอเสือดอเด็กสระอี มันสะกดคำทักทายอย่างหยาบกระด้าง สวัสดีครับ เต้ตอบเสียงสั่นเล็กน้อย คุณเป็นใครครับ ถ้วยเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆแต่หนักหน่วง มันสะกดชื่อออกมาว่าลอลิงสระอำดอเด็ก วอแหวนและนอหนู ลำดวน เฟิร์สทวนชื่อพร้อมขมวดคิ้ว คุ้นๆเหมือนเคยได้ยินที่ไหน ปอตัวสั่นเทาเขารู้สึกว่าชื่อนี้ไม่เป็นมงคลเอาเสียเลย คุณลำดวนมีนามสกุลไหมครับ เต้ถามต่อ ถ้วยเคลื่อนไปที่สอเสือสระอา ยอยักษ์สระเอ งองูสระอิและนอหนู ลำดวนสายเงิน เฟิร์สพึมพำ แล้วคุณลำดวนเสียชีวิตเพราะอะไรครับ คำถามนี้หลุดออกจากปากเฟิร์สอย่างไม่คาดคิด ทันใดนั้นถ้วยเคลื่อนที่อย่างบ้าคลั่งไปทั่วกระดาษ ตัวอักษรที่ไม่เป็นภาษาปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ทั้งสามคนมองตามกันแทบไม่ทัน ราวกับความโกรธแค้นกำลังปะทุขึ้น จากนั้นถ้วยก็เคลื่อนที่ไปสะกดคำว่า ถอถุงสระอูกอไก่ขอไข่ ไม้เอกมอม้าขอไข่สระอือนอหนูสระแอลอลิงสระอะคอละคังไม้เอกสระอา และหยุดนิ่ง บรรยากาศภายในห้องพลันหนาวเย็นเยือกจนขนลุกชัน กลิ่นเหม็นคาวเลือดที่เคยจางๆเมื่อครู่กลับชัดเจนขึ้นจนแสบจมูก ภาพหญิงสาวคนหนึ่งในชุดนักเรียนเก่าๆที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดปรากฏขึ้นแวบหนึ่งในมโนสำนึกของปอ ทำให้เขาผวาสุดตัว พอแล้วพอแล้วครับ ปอโพล่งขึ้นมา เชิญออกเถอะครับ ใจเย็นปอ เต้พยายามปลอบแต่สีหน้าของเขาก็ซีดเผือดไม่แพ้กัน ขอเชิญดวงวิญญาณคุณลำดวนออกไปได้แล้วครับ เต้กล่าวเสียงสั่น ถ้วยชาสั่นไหวอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเคลื่อนที่ไปที่คำว่า ไม้มลายมอม้าไม้เอก ออ่างออ่างกอไก่แล้วหยุดนิ่ง ทั้งสามคนหันมามองหน้ากันด้วยความตกใจและหวาดกลัวอย่างสุดขีด ไม่ไม่จริงนะ เฟิร์สพึมพำ ขอเชิญออกไปเถอะครับ เต้พยายามเชิญซ้ำอีกครั้งเสียงของเขาสั่นพล่าไปหมด แต่คราวนี้ ถ้วยกลับสั่นอย่างรุนแรงยิ่งกว่าเดิม มันเคลื่อนที่อย่างบ้าคลั่งไปที่ตัวอักษรสระแอคอควายไม้โทนอหนูซ้ำๆและวนเวียนอยู่ตรงนั้นไม่ยอมไปไหน แสงเทียนที่เคยริบหรี่กลับวูบวาบราวกับมีลมพัดแรงๆ ทั้งๆที่ไม่มีช่องลมในห้องเลย ปอเริ่มมีอาการผิดปกติ ใบหน้าของเขาซีดเผือดดวงตาเบิกโพลงและร่างกายเริ่มสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ เขามองตรงไปที่มุมห้องว่างเปล่า ราวกับกำลังเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเห็น ปอแกเป็นอะไรนะ เฟิร์สเขย่าแขนปออย่างแรง แต่ปอกลับไม่ตอบสนองเขาเริ่มตัวเกร็งและหายใจติดขัด จู่ๆเขาก็ยกมือขึ้นมาจิกเข้าที่ลำคอตัวเองอย่างแรง ราวกับกำลังพยายามจะบีบคอตัวเอง ดวงตาที่เบิกกว้างนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเกลียดชังอย่างประหลาด เฮ้ยปอปล่อยนะเว้ย เต้พยายามจะแกะมือปอออกจากคอแต่แรงของปอในตอนนี้กลับมีมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อ เสียงแหบโหยและหยาบกระด้างที่ไม่ใช่เสียงของปอดังลอดออกมาจากลำคอของเขา
มันจะไปไหนไม่ได้ ไม่มีใครต้องรอด
ทั้งเต้และเฟิร์สต่างมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัวสุดขีด พวกเขาเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การเล่นสนุกอีกต่อไป แต่เป็นฝันร้ายที่แท้จริง ที่กำลังคืบคลานเข้ามาในชีวิตของพวกเขา ขอบคุณที่รับฟังโปรดกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ